สวัสดีครับบอยพันปลาครับผมมาแล้วครับวันนี้นะครับ ปลาเนื้ออ่อนหรือว่าปลาชะโอนครับผม ปลาที่ทุกคนรอคอยมาแล้วครับ สวยๆแข็งแรงอีกแล้วครับผมนี่เลยครับ นี่ครับผมชะโอนหรือว่าปลาเนื้ออ่อนสวยๆครับ มีพร้อมแล้วนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบสาม นะครับ สิงหาคมครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ กินอาหารมาแล้วเลี้ยงในบ่อดินนะครับ เหมาะเลี้ยงบ่อดินกระชังในแม่น้ำนะครับผมหรือว่าในบ่อปูนหรือบ่อพลาสติกก็เลี้ยงได้แต่ต้องมีออกซิเจนน้ำต้องดีนะครับ ในบ่อปูนหรือว่า บ่อพลาสติกเนี่ยต้องมีออกซิเจนแบบนี้ หรือว่ามีน้ำวนนะครับ ถึงจะเหมาะในการเลี้ยงเนี่ยครับดูครับดูความแข็งแรงของปลานะครับผมถ้า เราอยากเลี้ยงแต่เราไม่มีบ่อใหม่นะครับบ่อเก่าเราก็อนุบาลไว้ในกระชังก่อนนะครับ เราเตรียมกระชังให้พร้อมนะครับ แช่กระชังทิ้งไว้ก่อนปล่อยปลาอย่างน้อยสิบวันนะครับ อย่างน้อยสิบวันนะครับ หลังจากนั้นจะมีตะไคร่น้ำในตะกอนดินจับกระชังแล้ว เราก็ปล่อยลงไปได้เลยนะครับ มาวันนี้นะครับ รีบมาเลยนะครับ ผมเดี๋ยวจะไม่ทัน เดี๋ยวจะไม่ได้นะครับ ผมเพราะว่าไปเดินทางไปได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง ทางอ่า ภาคภาคตะวันออกนะครับ ภาคกลางหรืออีสานเหนือก็มารับไปได้ เพราะว่ามีมารับไปแล้วนะครับ นี่ครับทุกที่ทุกภาคนะครับ ผมมารับได้เลยนะครับ อยู่ที่ อยู่ที่ บ้านละเอตำบลเฉนียงอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ครับมาที่นี่ได้ปลาและอาหารปลาพันธุ์ปลาเรามีมากกว่า ยี่สิบ ชนิด ไม่ว่าจะเป็นปลาเศรษฐกิจ ปลาแม่น้ำปลาหายากนะครับ ผมปลากินพืชและปลากินเนื้อมีหลากหลายมากเลยครับ มาที่นี้จบครบทีเดียวเรื่องพันธุ์ปลาอาหารปลาพร้อมแนะนำวิธีการเลี้ยงนะครับให้นะครับ ผมถามได้สงสัยหรืออยากสอบถามตรงไหนติดปัญหาตรงไหนนะครับ ผม ก็มาสอบถามกันได้ครับที่หน้าฟาร์มเลยนะครับ ผมเบอร์โทรนะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด สอง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ นะครับผมหรือจะเข้าแมปพิมพ์บอยพันปลานำทางมาได้เลยนะครับ ผมจีเพชรจะพามาหน้าบอเลยครับปลาชะโอนมีสองไซส์นะครับ ผมรีบมานะครับ ไม่เกินสองวันหมดแน่นอนโอเคครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ